ใจนางดังทางรถช่างทดเลือจากทะเลจะปวดใจจังและช้ำชอกจริงๆเจอผู้หญิงรวนเรใจนางคล้ายทางรถเมล์รักนายถ่ายเทไม่เห็นจริงและถือว่ารู้สวยเล่นรักรวยยิ่งใจจริงอยู่ในนอนาใจพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกรักหนักเต็มหลังและหนักจนยังแม่ละลันหลิวตะบึงก็ไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแสงไปตลอดทางไม่ตรงได้รถพี่ก็กลิ้งละงายท้องความไปด้วยใจละยอดหญิงเร่รวนหญิงใดแม้ใจจะตรออยู่ดงเขาป่านาสวนถึงใจอยากจนละพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้านานวลแม้จวนสิ้นลมไม่ขอห่างขอโทษดวงใจละมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจวบสิ้นลมปราณ เฮ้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 ชาชาเชิญเชิญ ว่าใจนางมันดังทางรถช่างทดเรือจากทะเลจะปวดใจจังและช้ำชอบจริงเจอผู้หญิงรวนเรใจนางและขายทางรถเมล์รักนายถ่ายเทไม่เห็นจริงและถือว่ารู้สวยเล่นรักรวยยิ่งใจจริงอยู่ในนอนางใจพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกรักหนักเต็มหลังและหนักจนยังแบนและแลหลิวจะบึงคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแสงไปตลอดทางไม่ตรงได้รถพี่ก็กลิ้งละงายท้องความไปด้วยใจละยอดหญิงเร่รวนหญิงใดแม้ใจเจ้าตรงอยู่ดงเขาป่านาสวนถึงใจยากจนละพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้านานวลนะแม้ชวนสิ้นลมไม่ขอห่างขอทอดดวงใจละมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจวบสิ้นลมปราณ เฮ้เฮ้ชาชานะครับในรอบแรกนะครับผมใจนางดังทางรถนะครับผม นะครับไปต่อในรอบที่ส่งนะครับผมกับสำรวยลืมคำนะครับ โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำใจดำเหมือนดินยุพินละมายี่มายำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครอาช้ำใจสำรวยลืมคำอาช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อเสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันจนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำอาช้ำใจสำรวยลืมคำว่าเจอคนใจต่ำชอกช้ำและพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำ เมาเหล้าเดียวเดียวให้เมาแล้วก็คืนช้ำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตาม ใครลืมใครแน่ที่แท้ซ้ำรวยลืมพี่รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำว่าใจดำเหมือนดินอยู่พินละมายี่มายังเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมทางโทรมาทุกคืนอารักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครง่ายว่าโชคร้ายเสียดายความซื่อเสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันจนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครอาช้ำใจสำรวยลืมคำอาช้ำใจสำรวยลืมคำ ว่าเจอคนใจต่ำชอกช้ำและพี่จึงกินเหล้า ว่าถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังรัก เมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาแล้วก็ชื่นช่ำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตามโทรมาทุกคืนอารักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ นะครับในรอบที่สามนะครับไปต่อกับรำวงแก้บนนะครับผม เฮ้เฮ้ชะ จุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนละวนเอ๋ยวนเวียนมาจุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนละวนเอ๋ยวนเวียนหมุนสับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนละเวียนเอ๋ยเวียนวน
สวัสดีครับพี่น้องเพลงนี้ผมร้องให้ท่านลำแก้บนละที่พึ่งแล้วก็คนไทยอยากได้อะไรก็ต้องใช้การบนบนแล้วถ้าถูกใจ
เฮ้ บนแล้วถ้าถูกใจ
ก็จะจ้างคนใหม่ให้มาร้องแก้บนนะขนาดพระอภัยมณีก็ยังถูกคดีขโมยปีละพลชาวบ้านแล้วต้องร้อนใจบนบานก็ไหว้แล้วกันโกลาหล ได้ปีแล้วก็คืนมา
ได้ปีก็คืนมา
ชาวบ้านเฮฮามาลำแก้บนนะนักศึกษาและมหาลัยกลัวสอบไม่ได้ก็ต้องใช้การบนแล้วแต่เราจะบนอะไรต่างจิตต่างใจและของแต่ละคนนะสอบได้และแน่นอน
สอบได้ก็แน่นอน
ก็ไปจ้างละครและมาลำแก้บนนะลูกผู้ชายก็เหมือนกันไม่อยากเป็นทหารก็ต้องใช้การบนบางคนลำบนไม่ถูกต้องมานั่งเป็นทุกข์ก็ว่าลูกของตนนะจับได้ก็ใบแดง
จับได้ก็ใบแดง
เทวดากันแกล้งก็ยอมรับสินบนนะบางคนมันก็อยากรวยคือตะเวนหาหวยแล้วไปทุกแห่งหนเจอสารแล้วก็ไว้สารจุดธูปบนบานแล้วขอล่างขอบนถูกหวยรวยอื้อซ่า
ถูกหวยรวยอื้อซ่า
ต้องมาเดินแก้ผ้าลำแก้บนนะจุดเทียนเวียนวนเรามาลำแก้บนละวนเอ๋ยวนเวียนนะจุดเทียนเวียนวนเรามาลำแก้บนละวนเอ๋ยวนเวียนนะหมุนกลับละสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนละเวียนเอ๋ยวนวนจุดเทียนเวียนวนเรามาลำแก้บนละวนเอ๋ยวนเวียนนะจุดเทียนเวียนวนเรามาลำแก้บนละวนเอ๋ยวนเวียนนะหมุนกลับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนละเวียนเอ๋ยวนวน
เฮ้เฮ้ชอบ
ขอบคุณครับ
นะครับก็นะครับผ่านพ้นไปนะครับนะครับ รำ
ถวายพ่อปู่
อ่านะครับ
ครับผม
รำถวายมือให้กับพ่อปู่นะครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีพิธีกรใช่ไหมครับ พิธีกร
ครับนะครับ
เดี๋ยวขอเชิญพิธีกรนะครับ ขอเชิญเลยนะครับด้านบนเวทีนะครับ
ครับก็อันดับแรกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีบรรดาพี่รักแฟนเพลงทุกท่านครับขอเสียงหนะครับโอ้โห แสดงว่าคนมากันน้อยวันนี้ ว่าไงเพื่อนใหม่ไม่แสดงกันนะ นะเสียงไม่ดังอะว่าไง ขอเสียงหน่อยครับ โอ้ชื่นใจ นะครับก็ สวัสดีครั้งนะครับวันนี้มีรักแฟนเพลงนะครับ วันนี้เราจะเจอกันเจ็ดเวทีเจ็ดคณะนะครับ งาน ฉลองสมโภช งานคาถาฟันหลวงพ่อปู่บ้านละหารปีนี้เราจัดมาเป็นปีที่หกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราขอแนะนำนะครับพี่น้อง น้องๆนางรำเจ็ดเวทีเจ็ดคณะนะครับด้านซ้ายมือของท่านด้านซ้ายมือของท่านฝ่ามือของผม เล็กสีเพชรต่อด้วยน้ำตาลหวานเมืองเพชรเวทีที่สองเวทีที่สามแม่สีไพรเวทีที่สี่ก็เบิร์นเพชรดวงจินดาเวทีที่ห้าชมพู่เมืองเพชรเวทีที่หกนะครับน้องโบและชวนชมทางนู้นเจ็ดเวทีเจ็ดคณะกองเชียร์ก็เพื่อนใหม่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเราจองทุกปีนะครับ อ่านะครับวันนี้เดี๋ยวสนุกแน่นอนสักครู่สักครู่นะครับ กติกานะครับมีรักแฟนเพลง ปีนี้นะครับเราจัดยิ่งใหญ่เจ้าเดิมปีแล้วห้าเวทีปีนี้เจ็ดเวทีนะครับกติกามีนิดเดียวนะครับค่าใช้จ่ายคืนนี้ เจ็ดหมื่น บาท ค่าเวทีค่านางรำค่ากองเชียร์ค่าไฟเวงาน เจ็ดหมื่น บาทเต้นรำให้สนุกอย่ามีปัญหา อย่ามีเรื่องถ้ามีเรื่องท่านต้องรับผิดชอบ เจ็ดหมื่น บาท ข้างล่างมีอสหนะครับ เจ้าที่ตำรวจอสอปปล ไม่พ้นหนีไม่พ้นครับกรรมการหมู่บ้านอีกอย่ามีเรื่องนะครับเต้นให้สนุกรับประกันที่นี่ปลอดภัยอย่าอย่ามีปัญหาอย่ามีเรื่องผมขอร้องนะครับเราดูให้ดีนะครับเราเราเราร่วมสนุกร่วมกันเป็นงานสมโภชหลวงพ่อปู่นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับรายนามผู้ให้การสนับสนุนคืนนี้นะครับ ท่านแรกท่านนายกประสงค์หอมนานายกองค์การมหาส่วนตำบลท่าเสน